ครับแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดองงูนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยน้องเขาเสียแล้ว แต่ที่สำคัญคือน้องเขาเป็นงูบอลสองหัว
อ๋อ
ซึ่งนานๆจะเจอ
ค่อนข้างยาก
เรียกว่า ค่อนข้างจะเจอยากครับ แล้วก็น้องเขาไม่รอดครับ
ใช่ครับ
เราก็อยากจะเก็บซากเขาให้ดูไว้ศึกษานะครับ ว่า
ใช่
ลักษณะหัวเขาเป็นยังไงบ้าง ทีเนี้ยเราก็ให้หมอบุ้งอธิบายนิดนึงว่าทำยังไงไปบ้างแล้ว
อันนี้จะเป็นตัว specimen สดที่แช่แข็งไปนะครับแล้วก็ทำการละลายน้ำแข็งเรียบร้อยเรา fix เข้ากับแผ่นอะคริลิกนะครับที่ผม fix เอาไว้เนี่ยเพื่อให้มันสามารถโชว์ โครงสร้างให้เราเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วผมก็มีใส่น้ำยาตัว สำหรับดอง เข้าไปในตัวบางส่วนเพื่อป้องกันอวัยวะภายในเขาเน่าเสียก่อนที่น้ำยาจะซึมเข้าไปถึงนะครับแล้วผมก็เตรียมตัวน้ำยา สำหรับดองไว้เรียบร้อยละ
โอเค
เดี๋ยวตรงนี้ก็แค่ ใส่ลงโหล
หย่อ นลงไปใช่ไหมครับ
หย่อนลงไปธรรมดาเลยครับอาจารย์เอาเลยครับท่านประธาน
เดี๋ยวขอเป็นคนหย่อนแล้วกันครับ นี่ครับ ซูมดูใกล้ๆกันครับ
ที่ว่ามันออกมายากมันยากแค่ไหนครับท่านบอยการจะได้งูสองหัวเนี่ยตั้งเคยได้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับ อันนี้คือครั้งแรกเลยครับ
อืม
ยากสุดๆครับ
ยากสุดๆครับ เหมือนคนสองหัวเราก็ยังไม่เคยเจอครับ
<laughs>
เอ้ยหรือจะมีปะ
มีนกสองหัวเจอบ่อย
มีแต่นกสองหัว
<laughs> พาดพิงใครหรือเปล่าครับเนี่ย
โอเคนะครับ
ครับผม
ทำการหย่อนลงไปแล้ว เอียงนิดนึง
ยิงได้เลยใช่ถูกต้องครับแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัวฝา
ฝาดัน
ในการล็อก
นะมัน
ตำแหน่งของมัน
ท่วมนี่เลยไฟเดือไฟหายนิดหน่อย
นิดหน่อยไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวน้ำยาเนี่ยมันจะฟุ้งขึ้นมา
นี่ครับเราก็เก็บเป็น specimen ที่ ถ้าใครมาที่ฟาร์มเดี๋ยวจะเอาให้ดูแล้วกันครับว่า
นะครับ
อ๋อ
ลักษณะของหัวน้องเขาเป็นยังไง
ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนาะ
มาดูได้ที่ Morph Hunter
นะครับ
นะครับ
ต้องขอบคุณหมอบุ้งมากเลยครับที่มาทำให้
ด้วยความยินดีครับผม
เราได้ใส่หลอดไฟข้างล่างนิดนึงนะ
สวยนะมีแท่นวางแล้วใส่หลอดไฟยิงขึ้นมันจะมี มีของเล่นเพิ่มอีก
มีของเล่นเพิ่มด้วยเหรอ
เดี๋ยวมาซูมได้ด้านใกล้ๆก็ได้ครับจะได้ดูโครงสร้างของน้องเขาว่า ความสองหัวผมไม่แน่ใจในกล้องจะเห็นชัดไหม
ยังไม่ชัดเดี๋ยวผมลองขยับตัวอีกหน่อย
ได้ครับ เดี๋ยวรอไฟส่องน่าจะดีขึ้น
ถ้าสมมติเขารอดมาเขาจะ มีราคาสักเท่าไหร่ฮะเนี่ย ผมไม่เคยเห็นงูสองหัวที่แบบมีชีวิตแบบ
ถ้าเท่าที่รู้นะครับในงูหลาม Burmese python งูหลามใหญ่อะ
ครับ
หลัก6หลักขึ้น
ว้าว
เนาะใช่ไหมอาจารย์6หลักป่ะ
ใช่ใช่ครับ ผมได้มาแล้ว
6 ถึงอาจจะถึง7หลักด้วยซ้ำครับถ้าจำไม่ผิด
จะมีของเล่นด้วยอะ
ติดหรือเปล่า <laughs> โอเค
นี่ครับ ครับ
เอ้ยสวย
สวยงาม นะครับ
จะยกขึ้นไหมครับยกขึ้นดู
ได้ไหม
โอ้
อ๋อ
โอ้
ความภูมิใจของ
เดี๋ยวผมหา
Morph Hunter นะครับ
ฐานที่ใหญ่กว่านี้มาใส่ให้เขาแล้วเป็นสวิตช์ไฟ
ใส่ตู้โชว์นี่สวยเลยนะครับเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวอาจจะต้องจัด ตัวแผ่นให้มันลงไปอีกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้รู้สึกมันยังไม่ค่อยแน่น
ยังเห็นหัวไม่ชัดเท่าไหร่
ยังขยับใช่ เดี๋ยวต้องจัดองค์ประกอบมาอีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวเบื้องต้นคงดองไปก่อนครับ
อ่า
ให้น้ำยาเขาทำงานก่อนสักพักหนึ่งครับ
อืม
สวยงาม
สวยมากสวยมาก
อยากเห็น
หาดูที่อื่นไม่ได้จริงๆนะครับผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนงูที่แบบเป็นงูบอลสองหัวเนี่ย
ใช่ครับ
น่าจะมีแค่ที่นี่นี่แหละ
อืม
อยากเห็นตัวจริงมาดูได้ที่ Morph Hunter ครับ
ที่ morphhunter ครับผม
โอเคครับ
ครับโอเคงั้นตามนี้
เพราะงั้นก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ